โอ้
โอ้โห
ย
คุณ
โอ้โหมันเรียบแบบเพียบเลยปูไข่
บอกเรียกว่าเพียบเลยนะโอ้โห
ปูไข่ลงไหม
เน้นๆลงดิโอ้โหรออะไรนะครับโอ้โหลงรถไปเลย
ลงไปลงเลยลง ปูมันเรียบแบบเพียบเนี่ยเอาแม่ค้าแม่ขายอยู่ไหนเนี่ยขายผมไหมเพียบมาทำไมปูมันเยอะอย่างเงี้ย
เนี่ยโอ้โห
ที่นี่วังปูไข่จ้า
วัง
เอาปูไข่โอ้โห
จ้า
วังมีอะไรบ้างวัง
โอ้โห
มีปูเนื้อปูไข่ปูกระเทยจ้า
อ่ะ
ปูกระเทยเป็นไงปูกระเทยเนี่ยเป็นไง
อันนี้กระเทยค่ะกระเทยมีมันมีไข่ค่ะ
ไง
โอ้มีทั้งมันทั้งไข่โอ้โห
อ๋อ นี่ไซส์กี่ตัวโลอ่ะ
จ้า ระวังกัดนะคะลูก
เฮ้ยมันกัดหรือมันนีบ
นี่กี่ตัวโลอ่ะ เนี่ย
มันหนีบทั้งหนีบทั้งกัด
มันนีบนะ
กี่ตัวโลอ่ะ
อันนี้สักตัว2 ตัวโลจ้า
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ต้องลองระวังกัด
นี่ระวังกัด
โอ้นีบวางนีบนะ
ระวังโดนนี่
ผมกะจะให้นิ้วไปแย่เล่นนะ
ผมถามว่าถามจริงสดไหมเนี่ย
สดทุกตัวจ้าถ้าจะเอาสดวันนี้ต้องลงไปในวังเลยค่ะ
ลงในวังโอ้โห
ลงในวัง ไหวไหม
ใช่
ลงวัง
วาง
ใช่
ลงดิโอ้โห
ลงไหมลงไหม
ในวังมีอะไรบ้าง
มีทั้งกุ้งทั้งปูทั้งปลาค่ะ
ในวังมีอะไร
เอิร์ธอาร์ม
ตะลุย
เลยไปดูวังกันเลยลอง
วังเหรอ
โอ้
ดูจ้า
วังโอ้นี่วังเหรอ
โอ้ คือหน้าร้าน
โอ้
ใช่
หน้าร้านเราขายข้างหลังร้านเราเลี้ยงสดๆเลย
ใช่ใช่มากันสดๆเลยจ้า
โอ้โห
โอ้
มาเลี้ยงกัน
โอ้โ
หุย
เป็นๆเลย
ห
หูนี่อะไรอะ
โอ้ปูทั้งนั้นเลยค่ะลูกเป็นกระชังใส่ปูค่ะตัว
อ๋อ
แล้วเวลา
ละกระชัง
เนี่ยแล้วเวลาเราจะซื้อเวลาเขาจะมาซื้อใช่ไหมเราก็มาหยิบอย่างนี้สดๆให้ขายแสดงว่าร้านนี้ไม่สดไม่ขายแน่นอนอ่ะ
ใช่
ใหญ่สดสุดยอด
และคุณภาพรับรอง
โอ้
โอ้โห
ย
กล้าม
แล้วก็ต้องแบบบึ๊บอย่างนี้ไปเลยนะ
บึ๊บไม่ได้บึ๊บอ่ะ
ไม่โอ้ดูกล้ามนี่
คุณบึ๊บมั้งนี่
ไม่เอา
โอ้โห
โอ
เฮ้ย้
ย
งีบกล้องแตกนะผมบอกเลยโอ้โห
ผมบอกอะกล้องแตก
งีบกล้องแตกนะ
อันนี้ผมให้อาร์มทำแล้วกันอาร์มมาโอ้ย
โอ้โห โอ้
ตรงนี้เราใส่กระชังไว้เพื่ออะไร
ถามนี่เลย
เอาให้แข็งแรง
เอาให้แข็งแรง
เราส่งลูกค้า
ถามเลยลูกถามเลย
อ๋อขุนมันก่อน
โอ้ ระวังตากล้องตกน้ำ
ไปกู้ปูในกระชัง
ไปกู้ปูในกระชัง
อ้าวกุ้งปูในกระชังอ่ะ
แล้วอะไรอีก
ไปเลยลงเรือกันเลย
เอาลงเรือไปเลยนะ
ลงเรือกันเลย
ไปกู้ปูไปกู้กุ้งกู้ปูที่ประตูน้ำ
โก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 ประตูน้ำไปเลย
ไปเอาไปก็ไปเอาโอเครู้เรื่อง
ตากล้องยืนหมวกให้ บรรยากาศสดๆนะครับเอิร์ธอาร์มอยู่ที่
สมุทรปราการ
บอกด้วยว่าเป็น FC เราจากจังหวัดอะไร
แล้วเราจะ
เดินลงเรือ
ไป
เอาหัวใจให้หนึ่งดวงไปครับบรรยากาศโอ้โห
โอ้ ไปดิ
มา ลงเรือมาบรรยากาศดีมากคุณดูดิ
ดีมากเลย
โอ้โหสวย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 
ดูดิ ไหนครับมีที่กู้อีกไหม
นี่
นี่มาอีกอันหนึ่งผมเจอแล้วเหลืองๆเนี่ยใช่เลย
เอาเฮ้ยนี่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  นี่นะครับ
นี่เหลืองๆนี่
คือการกู้ปูตรงเนี้ยเราเอาเหยื่อเรามาใส่ไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวผม
ดูได้ยังได้ยังได้ยัง
อันนี้น่าจะยังนะ นี่ เฮ้ยได้แล้วสองตัวสองตัว
โอ้ ย นี่ นี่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 
นี่สองตัวมี
อันนี้คือโอ้
นี่โอ้โหโอ้โหนี่
ไม่ใช่สองครับอาม
นี่ นี่
สามตัว
สามตัวเลยนะอันนี้
อันนี้คือปูไข่ นะครับเขาก็เอาเหยื่อเนี่ยปลามาล่อไว้วิธีการนี่คือการกู้ปูต่อไปคือทีเด็ดคือวิธีการเปิดประตูน้ำ
เป็นการจับปูกุ้งปลา
ป้าแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว เอ๊ะ
โอ้โหเฮ้หน่อยหนึ่งก็เอานะ
ปลากระจังเหรอ
ปลากระจัง
ปลากระจังหูยนี่เฮ้ยคุณดูดิปลากระจังปลากระจังแล้วคุณดูดิส่วนผมอะคิดถึงคุณจัง
ปลากระจัง ฮันเล่โอ้โห
เฮ้ยคุณมาต่อขั้นตอนตรงเนี้ย
อ่ะ
เขาเรียกว่าประตูน้ำแล้วเขาเอาน้ำจากบ่อนะออกในบ่อก็จะมีปู
มีปลา มีกุ้ง
แต่ตรงเนี้ย ก็จะกันมันออกไปไง เนื้อออกไปเนี่ยคือปล่อยน้ำออกสู่ธรรมชาติหุยเนี่ยปูมันกัดกุ้งอยู่เลยนะ
อ๋อ นี่
เนี่ยเขาปล่อยน้ำกันอยู่อ้ามเขาปล่อยน้ำอันนี้คือว่าเขาถ้าเราพอปล่อยน้ำทิ้งไปเรื่อยเปิดประตูน้ำใช่ไหมปูพวกนี้มันจะหลุดไปเขาก็ใส่อวนคุณดูดินี่คือมันเยอะมากๆแล้วไม่ใช่แค่ปู
โอ้เห็นไหมผมถ่ายอยู่นะ หลุดไป มีทั้งกุ้งทั้งแมงดานะ
กุ้งกุลาแมงดาเพราะตรงนี้คือน้ำทะเลนะ
ต้องไปแยกข้างบนบกไปแยกในน้ำไม่ได้นะนี่ปะล่ะ
หนึ่งตะเข่งว้า
โอ้
ว
เขาโยนขึ้นมาเมื่อกี้นี่ตัวเบลเริ่มเบอเทิมเลยนะ
กุ้งกุลา
กุ้งกุลาตัวเบ้โอ้โหนี่ตัวเบลเริ่มเบอเทิมนะ
เนี่ยคือเขาเปิดวังปู
โอ้โห เปิดวางปู
มันได้อย่างนี้มาเลยอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับตรงนี้เห็นไหมต้นจากนี่ขึ้นธรรมชาติเลยใช่ไหมพี่ต้นจากธรรมชาติเนี่ยเขาตัดมาแล้วเขาต้องเอาไปใส่ในนั้น
เพราะว่ากันปูมันหนีบกัน
แทนที่ว่ามันจะไปหนีบกันเอง
ไม่ได้หนีบใบจากแทนนี่โอ้โหมันนี่ปลาลาด
หนีบไปจากแทนเนี่ย หนีบเลยอ่ะเราก็เลยต้องใส่นี่เข้าไปเอาเลยครับเดี๋ยวก่อนจะหนีบกันให้มันหนีบไปนี่แทนไปจาก
เอาเลย
แล้วเนี่ยคือ step พี่เขาบอกว่าปกติเราทำแบบนี้เสร็จอะ step ต่อไปคือเราต้องไปงมนี้กันต่อจับเลยใช่ไหม
อ๋อเขาพามาดูวิธีการเลี้ยงวิธีการจับสามตะเข่งแล้วนะ
โอ้โห
เอาไปแยก
ไปแยก
โอ้เดี๋ยวขอดูตอนแยกเดี๋ยวไปดูตอนแยก
เอาเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการแยกไซส์เหรอ อ๋อแยกปูแยกกุ้ง
อ๋อ ไม่ขู่แล้วมัดขายเลย
มัดเลย สดกว่านี้มีที่ไหน
ไม่มีอีกแล้ว อ้าวไม่มีอีกแล้ว
สดขั้นตอนต่อไปคือการต่อขบวนรถไฟเห็นนะ
นี่หิ้วกันไปเลยนี่
วิธีการหิ้วไปแล้วก็คือ
หิ้วกันไปแบบนี้เลยเป็นแถวแถวอย่างนี้เลย
นี่ ผมเป็นผมจะเลือกคนหน้าเพราะจะได้มือเดียวถ้าคนกลางจะต้องสองมือคนท้ายสุดจะมือเดียวแถมตะกร้าว่างเปล่า
คนท้ายสุดมือเดียวเหมือนกัน นั่นแหละโอ้
โอ้โหกินแรงสุดๆ
โห แล้วเราอะรอไปกินอย่างเดียวนั่นแหละโอ้
ที่คุณเห็นข้างๆเนี่ยเขาเรียกว่าวังปูไข่ วังปูคือที่สถานที่เลี้ยงปูแหละเขาขุดลึกไป3 เมตรเขามีบ่อ3 ไร่ 7 ไร่ที่เนี่ยมี3บ่อแล้วคืนนี้เรียบร้อยแล้ว
คืนลมพังแล้ว
นะ เรียบร้อยไปแล้วเขามี3บ่อแล้วเขาก็เอาน้ำออกที่เราเห็นเนี่ย
ดูดน้ำออก
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีตรงนี้เราไม่เก็บอีก คือว่าแบบนี้2 เดือนทำทีนะ
ไม่ใช่ว่ามาจะมากินแล้วจะมาเจอแบบวิธีการเอาขึ้นงี้ง่ายๆนะ
มาเจอได้ง่ายนะ นี่ผลของการแวะข้างทางมัวๆซั่วๆอาจจะได้อะไรดีๆแบบนี้
แบบนี้เลยโอ้โหเพราะว่าความสุขอยู่ที่ชีพจรรองเท้านะ แน่โอ้โห
คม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 
โอ้โห การสุขอยู่ที่การเดินทางนะ
โอ้
โอ้โห
สองคมไปเลย ไปสองวังจัดไปสองคมตอนนี้เราอยู่ที่อ่างส่วนผมอ้างว้างเหลือเกินฮ่าแน่แล้วเราอ้างว้างทำไงเฮ้
โอ้โห ฮันแน่โอ้โห เทปูสิครับโอ้โหเทเลย
โอ้เคยได้ยินแต่เทปูน
เทปูกุ้งคัดออกนะ
อ๋อเนี่ยเขาเอาคัดกุ้งปูอันนี้นะครับที่เราเห็นนะครับคือปูทะเล ปูทะเลเนี่ย
กับกุ้งกุลา
กับกุ้งกุลา
วิธีการเลี้ยงคือเราเอาลูกปูอะลงไปปล่อยในวังใส่20 ตัวโล30 ตัวโล
ใส่ลงไปในบ่อ
ลงไปใส่ในวังเลี้ยงไว้3 เดือน
3 เดือน
แล้วพอ3 เดือนก็จับอย่างนี้เปิดวังปู
ได้ไซส์ 3-4 ตัวโล ลงพร้อมกันนะ
แล้วกุ้งปล่อยกี่เดือนเนี่ยกุ้ง5-6 เดือน
โอ้กุ้ง 5-6 เดือน
ปูโชว์โอ้ยนี่เนื้อกล้ามใหญ่มากอ่ะคือถ้ามือเรานี่เคยมีใครเคยโดนไหม
เอานี่ตัวนี้
โดนเหรอ มัน
โดน
แล้ววิธีการให้มันเอาออกยังไงอะ
โหนี่ ทุบแม่
ทุบเลยทุบมือเราใช่ไหม
ทุบปู
อ๋อทุบปู
ทุบไปมือทุบปูสิครับ
เอาก็มัด
นี่มัด
อย่างเงี้ยฝึกนานไหมมัดอย่างเงี้ย
ไม่นานนะ
ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการอุดหนุนครับ
อุดหนุนนะโอ้โหแม่ค้าไปไหนเนี่ย
รายการเอิร์ธอาร์มนะครับถ่ายโปรโมทให้อุดหนุนด้วยเอาไหมคะ
ขายปูเลยครับ
ซื้อปู จัดไป 2,000
จัดไปขอตัวใหญ่ๆ
2,000 ไม่ต้องไปอะไรเลยใส่ไปเลย 2,000 เอากระเทยด้วย
เอาปูเทยด้วยอยากลองปูเทย
ปูไข่นึ่งนมสดนะครับ
โอ้
นมควักคักอย่างนี้
ย อุ้ย
โอ้ย
กุ้งกุลาที่เราจับมาเมื่อกี้โอ้คุณดูดิ หุย
ต้มยำ
มันหิ้วนะ
หิว
โอ้โห
อุ้ยสวัสดีครับพี่มัด
สวัสดีครับวันนี้มาทำกับข้าวให้เรากินเลยนะ
คนนำกับข้าวให้เรากินแล้วคนนี้นี่เนื้อปูนี่ทำอะไรเนี่ย
โอ้โห นี่อุ้ยน้ำพริกใช้เนื้อปูขนาดนี้โอ้น้ำจิ้มอย่างนี้ผมบอกเลยดีนักแล
ตรงนี้เขาจะไม่ตั้งชื่อดูวิธีทำเลย ว่าน่ากินขนาดไหนเอาเงี้ยถ้าคุณทำแบบนี้ถ้าคุณวันหลังคุณอยากกินน่ะคุณตามมาเองแล้วคุณมาอุดหนุนเอง
โอ้โห ตามมานี่เองเลย
แล้วพอเขาตำเขาเรียกว่ากระเทียมอะไรแรกพริกนะ
โอ้ย คุณดู
แล้วเนื้อปูอย่างเงี้ย
จัดเต็มครก
แล้วจะขายกระปุกยังไงอะปุกกี่บาทอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเกตฤดีปูทะเลสมุทรปราการ
เกตฤดีปูทะเล หน้าวัดคลองพระรามครับ
ก็คืออยู่ตรงหน้าวัดเลยมีแผงปูเยอะๆเนี่ย
อยู่หน้าวัดเลย ขับมาถ้าเจอแผงปูหน้าวัดเนี่ยแวะมาเลย
แล้วจะเจอแบบนี้
เจอแน่นอน
ดีนักแลและคุณดู
ปูสดมี
หมูสัตว์มีเรามาดูเมนูที่เอิร์ธอาร์มจะตะลุยกินวันนี้คือคุณดูนี่
ก่อน โอ้โห ข้าวผัดมาเป็นหม้อเบอเริ่มเบอเทิม
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
ผมบอกให้สั่งมากิน3 คน
3 คน
เขามีเป็นกองๆขาย
มีเป็นกองขายเลยใครอยากกินแบบนี้ไข่เยิ้มๆน้ำจิ้มแซ่บๆมีก็จัดมา
ปูไข่ ดองน้ำปลา และ
อันนี้คือปูผัดผงกะหรี่ อันนี้คือน้ำพริกปูไข่ ต้มยำ กุ้งกุลาอ้าวโห
โอ้โหแล้วคุณดูนี่ดิ
ห่อห
ห่อหมกปลากระพง
มกปูไข่นึ่งนมสดนะ
โอ้โห
ปูไข่นึ่งนมสด
และอันนี้นะครับถ้าอยากกินมาสั่งได้
กล่องละ190 บาท
กล่อง190
พอน้ำจิ้มแซ่บๆนี่เลยนี่โอ้โหผมไม่ไหวแล้วค่ะผมขอตักข้าวบุญบูสักจานหนึ่งนะโอ้โห
โอ้ ข้าวผัดปู
คุณดูเนี่ยแล้วคุณดูมือดูนี่ใส่จานเลยหอมหอมหอมเลยนี่โอ้โห
แล้วคุณดูเนื้อปู
ผมขอสัก2ครับพีก่อนนะเป็นออเดิร์ฟ
โอ้โหนี่ขนาดออเดิร์ฟนะ
2ครับพีก่อน
งั้นเอิร์ธทั้งหนึ่ง ทำไมอะชิมนี่
ชิมโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ
นี่ก่อนเลย
คุณมาดิครับ
เรากินกันแบบพื้นบ้านแต่เราล้างมือกันแล้วนะ
ล้างมือแล้วนะ
แล้วผมพูดเลยว่าคุณโรยโอ้โหดูแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่มันมีขายไหมที่เนี้ย
นี่ โอ้ยลาเข้าไปดิ ปรึ้มไปดิมีเขาปรึ้มไปดินี่ปรึ้มอย่างนี้เลย
ทำไม่ทัน กรอบเข้ามาชโรมเข้ามาเคลียร์เข้ามาเคลียร์เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรไก่เกียร์ไก่เกียร์อะไรไก่เกียร์ไข่ไข่ทำไมโอ้โห
โอ้โห คุณเคลียร์เลยผมเคลียร์รอนะ
พร้อมกันไหมลูก
มาดิหน้าร้านเป็นไข่ปูหลังร้านเป็นวังปู
แล้ว สุกใดเล่า
จะเท่าดูดปู
ดูดปูลงท้อง
โอ้ โหมาดิ โอ้โห
มิตรภาพแห่ง
ความอร่อย สุดยอดคืออะไรรู้ป่ะ นอกจากไข่ปูที่ความมัน แน่นๆแล้วผมอยากจะบอกอะไรอีกรู้ป่ะ
น้ำจิ้มซีฟู
น้ำจิ้มเด็ดจัด้
ด
โอ้โห มันหิ้วนะ
มันต้องพูดคำว่าสามพยางค์
โอ้โหคุณ
สามพยางค์
อ่ะ
ดี
นัก
แหล่
แหล่โอ้โหนี่คุณดูนี่
ดูดปูเหรอ
ดูปูของจริงก็แบบนี้ น้ำจิ้มเขาดีมาก
หักมา ดีมาก
ผมบอกเลยว่าต้อง
ฝีมือพี่มัด
ออกรายการไปทำรอไว้เลยวันนี้อร่อยนะต้องทำให้ได้แบบวันนี้นะ
เอาให้แบบนี้นะพี่มัด
เอาให้แบบวันนี้นะ
น้ำจิ้มพี่มัด หักปูมาความสัมพันธ์ของคนเราอย่าไปหัก
อย่าไปหัก
แต่เราต้อง
หักปู โอ้โหมาเลยครับคนละครึ่งไม่มีเราครึ่งเรามีแต่ไข่ครึ่งคุณไม่มี
เอาไป หักปูไง
ทำไมครึ่งเรามีแต่ไข่
ความนี่ผมพูดแล้วว่าเมื่อกี้เขาหักไปความสัมพันธ์อย่าไปหัก
อย่าหัก
แต่เขาหักไข่ไปอย่างเดียว
ผมหักมาของผมคนเดียว
ณจุดนี้ความสัมพันธ์หักแล้ว
ไม่หักเลยครับ
ขาดสะบั้น ไม่มีใครเลย
โอ้ของผมเน้นๆคนเดียว
เราเนี่ย เวลาเราแวะลงเนี่ย ไม่เคยคาดคิด
ไม่คาดคิดเลย
ว่าจะได้เจอภาพแบบ แค่ภาพสุดยอดแล้วนะที่ว่าเขาเปิดแบบปูไข่อ่ะเกิดมาเคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเห็น
เห็นเลย
แล้วมาจบด้วยแบบ
ขึ้นปูแบบนี้ โอ้
อาหารที่มันเป็นแบบ
อร่อยขนาดนี้
นี่มา โอ้ยน้ำจิ้มพี่มาร์ท
ผมขอราดด้วยผมขอราดด้วย
ไม่รู้ว่าวันโอ้โหวันหลัง
ผมบอกเลยว่าต้องทำแบบนี้นะ ทำขายต้องเอาให้ได้รสนี้นะ
นี่
โห
แล้วทำไง
อร่อยมากโห
สุกใดเล่า
เราจะเท่าดูดปูอ่ะ
แล้วปุ่มแน่น
เนื้อมันแน่นเนื้อมันหวานเนื้อมันฉ่ำโอ้โหแล้วเจอกับน้ำจิ้ม
แน่น
หวาน
หวาน
ฉ่ำอ่ะ
ช่ำ
แล้วมันเจอกับน้ำจิ้ม โอ้โห
ดีนักแหละ อร่อยจริงๆ
มันเคี้ยวนะ
สด นะ
มันเคี้ยวนะ
เฮ้ยวันนี้เราดันสดกว่านี้ไม่รู้จะพูดเอามาสดที่ไหนอะ
สดที่ไหนไม่ได้แล้วเพราะว่าข้างหลังเป็นวังปูนะแล้วพริกเนี่ยกับทั่วพลูเนี่ย ดีนักแลนี่
คือเรากินกับข้าวน้ำพริกกินกับข้าวใช่ไหม
กินข้าวเลยนี่แหละ
อ๋ออยู่ข้าว
นี่คุณตักอย่างนี้เลยเนี่ย
นี่ตักให้ผม
นี่เอาผมตายคุณก่อนหุยผมขอขันช้อนนี้ก่อนได้ไหม
นี่ตักให้ เอาเนี่ย ไม่ให้
ได้โอ้โหนี่
นี่ น้ำพริกมันปู
คุณดูน้ำพริกนี่คือน้ำพริก
แล้วเราวางนี่ตรงนี้คือเนื้อปูถั่วพู
โอ้โห อ่ะ ถั่วพูแล้วก็ใส่ไปโอ้โหเนี่ยผมบอกเลยว่า
ข้าวผัดแล้วโรย
love you
โอ้โห
โอ้โห เนื้อปูถั่วพู love you สิครับ
คำนี้อาร์ม ไม่ได้เรียกว่ากับข้าว
ไม่เรียกว่ากับข้าว
เรียกว่าอะไรรู้ไหม
เรียกว่าอะไร
สวรรค์
โอ้โหสวรรค์
คุณดูดิเนื้อปูไข่ปู
โอ้โห
นี่
มันเกินไป
เนื้อปูไข่ปูผัก แล้วมีข้าวผัด
โอ้โห
แล้วทำไงอ่ะเกตเนื้อดีปูทะเล
อ่ะ
น้ำพริกไข่ปู
โอ้โห เป็นไง มันเฮ้ยใจเย็นไปโอ้เฮ้ยใจเย็นอะไร
ลอย
โอ้โหกินหนึ่งก็ลอยเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นก่อนไปเฮ้ยนั่งก่อนเฮ้ยผมนั่งก่อนเลยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ผมขอมั้งดิผมยังไม่ได้ลองเลยโอ้ผมขอลองมั้งล่ะ
เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเป็นไร
จะลอยโอ้โห
โอ้ ย
ลอยจริงๆ
อ่านเนี่ยนะ ถ่ายให้อุดหนุนด้วย
โปรโมทให้ฟรีอีก
โอ้เต็มที่
เฮ้ยคุณใจเย็น
ไม่ให้ผมจะร้อยผมจะลงไปหยิบน้ำ
อ๋อผมจะบรรยายรสชาติได้นะ น้ำพริกไข่ปูมันคือมันความมันแล้วก็ไปกับรสพวกที่เขาตำนะกระเทียมพริกสด มะนาว มันครบเครื่องมากเลยแบบมันละมุนแต่มันไม่ถึงกับเผ็ดโดดเรียกว่าละมุนดีกว่า มันนุ่มละมุนลิ้นแล้วแบบมันเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานกำลังดีกินกับถั่วพูแล้วมันเคี้ยวกรุบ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 อ่ะโอ้โหแล้วก็เคี้ยวไม่หยุดกรุบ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 โอ้โห
กินเปล่าๆอร่อย
อร่อยเลยมันเอาแค่ถั่วพูไปจิ้มขึ้นมาเนี่ยนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างนี้เลย
คือมันมีความหอมของกระเทียมไหมคุณ
ใช่กระเทียมกับพริกสดแล้วก็มีจิ้มก็นี่ใส่กับถั่วพูอย่างนี้เลยนี่คุณดูนี่
เอ้ยผมไม่เคยกินรสอย่างนี้เลยนะ
อันนี้มันเป็นรสแบบกลมๆเขาเรียกว่ากลมกล่อมนี่เคี้ยวอย่างนี้เลยอ่ะ
ใครชอบกินที่มีความกลิ่นกระเทียมอ่ะ
อ่ะ
กลิ่นพริก
กินพริกกระเทียมอ่อนๆมะนาวด้วย
มะนาว
อ่ะ
ดี
แล้วได้ความมันของปูเนี่ยเอาไปคลุกข้าวกินอร่อย
คลุกข้าวกินอร่อยกินเปล่าๆก็ดี
มันได้แบบ
สดชื่นเฉย
มันเคี้ยวเฉย
สดชื่นเฉย
มันเคี้ยวเฉย
สดชื่นจริงเขาทำขายชุดละ100เอง
ง่าย ใครอยากกิน
ใช่ไหม
ไม่ต้องเหนื่อยเลยไม่ต้องมาเหนื่อยไปวางปูแบบเรา
เฮ้ยนี่ชุดละ100จริงเหรอ
ชุดละ100คุณดูไข่ปูแน่นๆเต็มถ้วยอย่างเงี้ยพร้อมถั่วพูกับผักสดเป็น
แค่เนื้อปูก็ร้อย
แค่เนื้อปูก็ร้อยแล้วนี่
อุ้ยร้อยเหรอ
โอ้ร้อยเขามีบริการส่งสั่งได้นะลองชิมดู
สั่งได้ไหม
สั่งได้ไหม
สั่งได้
เขาบอกสั่งได้นะ
เราได้กินเนื้อปูที่มันเต็ม
เต็มเต็มแล้วผมร้านจิ้มซีฟู้ดต่อ
เนื้อปูแท้ๆเต็มเต็มไปกับตัวไข่ไข่ปูอ่ะเนี่ยเขาใช้ทั้งเนื้อทั้งไข่นะอามแล้วมันไปโดนกระเทียมไปโดนอะไรมันดีอ่ะ
โอ้โห เป็นไง
ฝีมือเขาเยี่ยม
ดีเลยถือว่า
เยี่ยม
ถือว่าทำแบบอร่อย
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองน้ำปลา
คุณกินต้นไหนผมไม่รู้ แต่ผมกินต้นนี้
นี่นะส่วนนี้ที่ผมชอบเหมือนกันเนี่ย
เนี่ย
จุ่มไปดีนี่จุ่มไปดีจุ่มไปดี
โอ้ย
โอ้ยไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเลย
เลย ไม่รู้เรื่องเลยนะโอ้โหน้ำลายแตกพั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 กมาดิครับมาฟึ้มโอ้โห ไม่อยากจะพูดคำนี้อีกแล้ว สุขใดเล่า
สุขใดเล่า
จะเท่าดูดปูโอ้
จะเท่าดูดปูไป
โห ด้วยน้ำปลาที่ดองกำลังดีเนี่ยมันไม่เค็มจัด
หวานหวานหวาน
หวานเลยเป็นปูดองน้ำปลาที่หวานเลย
หวานคือตัวไข่หวานหวาน
หวานไข่มันหวานเนื้อหวาน
ไปเจอความ
ไปเจอกับแซ่บของซีฟู้ด
โอ้
โอ้โหซีฟู้ด
มันจึงได้บังเกิดคำนี้รสเพื่อน
มันเกี้ยวนะโอ้โห
เฮ้ย ไอ้มันอุดหนุนเขาได้เขาทำอร่อยจริงๆได้เลย
เฮ้ยอร่อยจริงอันนี้อุดหนุนได้ ผมจะบอกให้ว่ามันเค็มกำลังดีอ่ะ
ไม่เราเหลือให้ตากล้องมั้งนะหมดแล้วอะ เนี่ยเหลือตากล้องดีความดีของมันคือมันไม่คาวเลย
โอ้โห มันไม่คาวแล้วมันก็ไม่เค็มจัด คือแบบมันหวานกำลังดีหอมหวานน้ำปลา
เขาเรียกว่ามันหอม หอมหวานน้ำปลาหอมหวานน้ำปลา
หอมหวานน้ำปลาแล้วเนื้อไข่มันสด
ไป
มาดีครับดูปูอีกทีไปทิ้ง
นี่กล่องอะไร
เนื้อปู300โหนี่ปู
อ๋อแต่นี้เขาแช่แล้วนะ
อันนี้คือเนื้อปูแกะเรียบร้อยแล้วเอาไปทำ
อันเนี้ย
ข้าวพงข้าวผัดทำอะไรได้เลย
เนี่ย 300
300เต็ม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 กล่องนะโหมันเนื้อเน้นๆเลยเอาไป
โอ้โห
โอ้ย
ดูดิคุณดูดิ
โหดูไข่มันดิ
มันคือปูไข่ผงกะหรี่นะคุณดูอันนี้ไม่ได้เรียกว่าปูไข่ผงกะหรี่นะเรียกว่าอะไร
มา สวรรค์นะโอ้โห
จริงๆ จริงๆผมกินก่อนนะ
เอาดิ เป็นไง
พี่มัดทำเหรอ
โอ้
พี่มัดเดี๋ยวตอนท้ายมาออกกล้องหน่อยนะ ผมว่าเขาเป็นคนที่ทำอาหารอร่อย
ทำกับข้าวอร่อยมาก
หวานหวานหอมหอม
มันหวานหอม
มีความหอมของผงกะหรี่ หวานหวานกินแล้วก็เนี้ยมันชื่นใจเนาะ
กินแล้วมันยืดใจ
ทำขายเถอะพี่มัด
ยอด
แต่ตัวเนี้ยสำหรับผมนะไอตัวกินกับตัวเนื้อของมันนี่คือสุดยอดเลยนะ
ความสดเนี่ยมันทำให้รสชาติของเนื้อปูมันหวาน
ต้มยำกุ้งกุลา น้องชายครับ
โอ้โหตักให้ผมเลยเหรอ
เพราะรัก จึงตักให้
มานี่วางมาเลยวางเร็วๆเฮ้ยขอเห็ดด้วยได้ปะ
จึงตักตัวเล็กให้ไปก่อน นี่
ขอน้ำเยอะๆขอน้ำน้ำหน่อย
ซกซก
นี่ซกซกซก
ซกซก
โอ้โหคุณดูกุ้งเขาดิกุ้งจากบ่อเขาด้วยนะอันเนี้ย
ซกซก ลงน้องเข้าไป
มา
ไม่เป็นไรอะ
เด้งเลยนะ
มันเด้งนะ
กุ้งเด้งมากโอ้โห
มันเด้งเฮ้ยเขาฝีมือทำอาหารอร่อยนะ
โอ้โหนี่กุ้งแช่น้ำปลานะ
กุ้งแช่น้ำปลาลงท้องไป
โอ้โห
อันไหนที่ยังไม่ได้ทำไซส์อ่ะ
หยุดไม่ได้ โอ้
ไม่ได้ทำไง
กินต่อเลยครับโอ้โหอร่อย
มาเนี่ยร้านเนี้ยนะ
โอ้
ถ้าเลี้ยวมาปุ๊บมาทางแซบ
มาทางแซบเลย
เลี้ยวมาทางไหน
ทางแซบ
ถามว่ามาทางไหน
ทางแซบ
เกตแล้วดี
แก่เลยดี
ปูทะเล
ปูทะเล
มาทางไหน
ทางแซบ
มาทางไหน
ทางแซบ
มาทางไหน
ทางวัดเลยอยู่หน้าวัด
วัดอะไร
วัดคลอง
คลองพระราม
พระราม
สมุทรปราการ
โอเคโอ้โห
ไม่มาทางแซบมาทางแซบมาไม่ถูก
มาไม่ถูก โอ้
อะไรก็ตามที่มาทางแซบ
มันโดนใจเอาจริง
นึ่งไว้แล้ว
ปูเอาไปเรื่องความคิดถึงเอาให้ใคร
ให้ผม
ให้คุณ
เอาให้คุณเหรอ
ไม่ให้ทำไมคุณ เราอย่างน้อยๆอ่ะหน้าเกาะหน้าคุณผู้ชมมันไม่รู้ได้เรายิ้มเปล่าแต่แถวนี้มีความสุขแล้ว
หลังกล้อง
มีความสุขนะไม่ใช่มีความสุข
มีเป็นฟาร์ม
ฮันนะ
โอ้โห
กินอิ่มแล้วอารมณ์ดี
กินอิ่มแล้วอารมณ์ดีนะ
ถ่ายกล้องกินหรือยังลูก
ยังไม่ให้เราจะไม่ให้เราจะไม่ให้กินเลย
ไม่ ไม่ให้กินเลย
ไม่ให้กิน
ให้อดให้อด
รอให้อด รอให้อดไป อันนี้คือห่อหมกปลากระพง
ปลากระพง
ส่วนปลาแฟนกันเน้นก็คือ
เป็นแฟนกันนะ
ฮันแน่
โอ้โห
ห่อหมกได้อยู่ในใบตองส่วนน้องก็อยู่ในใจพี่
ฮันแน่โอ้โห
อันนี้ช่วงนี้คนอยู่เยอะ
มันเคี้ยวอ่ะ
เราปล่อยก่อน
อย่างงัด
เฮ้ยเดี๋ยวช่วงนี้คนอยู่เยอะเราปล่อย
ปล่อยไปก่อนนะ
กินห่อหมกพอแล้ว
นี่ครับ2กระทง60คนละครึ่งกระทงนะเดี๋ยวผมตักให้ดูนี่นี่
คนถ่ายก็นั่งยิ้มอย่าง
แม่ค้านี่คือเรามาโปรโมทอะไรให้ไม่มีการมาให้สัมภาษณ์เลย
นั่งกันเงียบปิ๊บเลยโอ้โห
ไม่เป็นไร
เฮ้ยร้านนี้ผมพูดเลยมาทางไหน
ทางแซ่บ ทางแซ่บนั่นแหละ
ร้านที่อร่อยร้านที่สดไม่ว่าจะอยู่ลึกแค่ไหน
คนก็ไป
ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนคนก็ไปไหน
ก็ไปรุ
มคนไปรุม
กิน
รุมกินเลย
รุมกินเลย
เพราะร้านนี้เข้ามาทาง
แซ่บ
ไม่ใช่เข้ามาทางสมุทรปราการ
อยู่หน้าวัด
ของพระราม
ฮันแน่
แล้วผมบอกให้ว่าไม่มีคำใดจะเอื้อนเอ่ยไม่มีคำใดจะเอื้อนเอ่ยนอกจากคำนี้
คำว่า
ที่ผมจะเอื้อนเอ่ยแด่อาหารให้กับเขาทุกอันผมจะเอื้อนเอ่ยว่าสดชื่นนะ
มันเคี้ยวนะ
สดสดไอ้ตัวลอยสดชื่นนะ
มันเคี้ยวนะ
มันเคี้ยว
โอ้โห
ดีนักแล
ดีมาก
ถ้าคุณหาที่กินที่เที่ยวไม่ไกลจากสมุทรปราการเฮ้ย
ไม่ใช่
จากกรุงเทพ
อยู่สมุทรปราการ
เราอยู่สมุทรปราการ
ไม่ไกลจากกรุงเทพสิ
ที่กินที่เที่ยว
วันหยุดพักผ่อนขับมาเลยสมุทรปราการ
คุณกดว่าวัดคลองพระราม
มาเลยอยู่หน้าวัดเลย
คุณเจอแผงหนึ่ง
แผงหนึ่ง
คุณเข้ามาคุณแวะเลย
แวะได้เลย
คุณหยิบปูไปคุณหยิบปูไป
วิ่งไปเลย
ไม่ต้องวิ่ง
ไม่วิ่งเหรอโอเค
จ่ายตังค์ก่อนแล้ว
จ่ายก่อนโอเค
วิ่งยุ่งเลย
ไม่วิ่งนะห้ามวิ่ง
ชอบ
กับข้าวอร่อย
อร่อยมาก
โอ้โห
ถ้าวันหยุดไม่ว่าจะวันหยุดอะไรเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์หาที่เที่ยวไกลกรุงเทพคุณมาสมุทรปราการร้านนาเกตเดือดีหน้าคลองพระรามแล้วเมื่อไหร่จะหุบ คุณมาอร่อยจริง
อร่อยมาก
แล้วคือ
ที่ผมหุบไม่ได้เพราะอะไรผมฉีกยิ้มมีความสุขผมหยุดไม่ได้จริงๆ
ฮัน
โอ้โห
สุ ยอด
ผมต้องอ้าไม่ยอมหยุดนะ
สุดยอด มันเป็นความสุขง่ายๆของเรานะเพราะเราแวะรถตรงเนี้ย การที่เราแวะเนี่ย
แวะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดภาพที่มันแบบสุดยอดจริงๆเหรอ
ใช่แล้ว
หรือรายการทางเพจ Tagple เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือสดสด
สดสด
แล้วสดสดเนี่ยมักจะได้ดีๆคุณน้าเกศฤดีเราเนี่ยเบอร์อะไร
0928943646 จ้า
อุ้ยฟังไม่ทันเอากระดาษปากกามาจดขออีกที
ขออีกที
0928943646 จ้า
อ่า
มาเอง
มาเลย
มาที่นี่ร้านคุณแม่ร้านเกศฤดี
เกศฤดีปูทะเล
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ มา
ไปเที่ยวไหนมา
ร้านนี้อร่อย
บรรยากาศดีดี
อารมณ์ดีดีนะ
ชีวิตเราก็ง่ายๆแค่นี้มีความสุขง่ายๆ
ครับ
ไม่ต้องไปยาก
ใช่
อยู่ง่ายๆ กินง่าย ๆ มีความสุขง่ายๆ สดชื่นง่าย
ๆ มันเคี้ยวเฉย
ถ้าใครอยากติดตามรายการเอิร์ธอาร์มนะครับ ติดตามได้ที่
Facebook YouTube Tagple ครับ
มีที่เดียวในโลก ในโลกที่เดียวเท่านั้นที่ไหน
Facebook YouTube Tagple ครับ
สำหรับวันนี้อยากจะบอกว่าสดชื่น
มันเคี้ยว
สดชื่น
มันเคี้ยว
ชื่น
มันเคี้ยว
ชื่นสดชื่น
วิ่งไปไหนอะ โอ้